มาดูที่ระยองก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเพลิงไหม้โรงงานกำจัดกากสารเคมีอุตสาหกรรม แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้แหละฮะก็น่าจะดับเพลิงได้ทั้งหมดแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงไปพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบนะครับคือเบื้องต้นบอกว่าคุมเพลิงได้เกือบ 100% และไม่ลุกลามแต่มันก็ยังไม่เบ็ดเสร็จคือมันยังไม่ 100% แต่ตอนนี้ยังไงก็ไม่ลุกลามแล้วที่ดับไปได้แล้วจริงๆเนี่ยประมาณ 80% แต่ไม่ลุกลามเนี่ย 100% แล้วนะครับตอนนี้คนที่ได้รับผลกระทบนะครับก็ทุกหมู่บ้านของ ทุกหมู่บ้านของ2ตำบลคือบางบุตรกับหนองบัวนะครับที่ระยองก็รับผลกระทบก็ตอนนี้ไปที่ศูนย์พักพิงเนี่ยนะครับก็เป็นร้อยรายอยู่เหมือนกันมีการประกาศเตือนว่าใครอยู่ในพื้นที่รอบโรงงาน3 กิโลให้อพยพไปพื้นที่ปลอดภัยซึ่งบริษัทนี้เนี่ยนะครับบอกว่าทำคัดแยกฝังกลบสิ่งปฏิกูลรวมถึงของใช้แล้วแต่เคยถูกศาลพิพากษาเมื่อ 13 ธันวาคมปี 65 คดีประกอบกิจการคัดแยกขยะโดยไม่ได้รับอนุญาตครอบครองวัตถุอันตรายโดยไม่ได้รับอนุญาตปล่อยน้ำเสียมีสารเคมีปนเปื้อนสภาพแวดล้อมตอนนั้นก็ให้จ่ายชดเชยให้กับชาวบ้านหนองพวาหมู่ 4 ไปแล้วเนี่ยนะครับ20 กว่าล้านแล้วก็บอกว่าให้กำจัดของเสียพวกเศษฝุ่นเหล็กตะกรันของเหลวกากตะกอนบ่อคอนกรีตของเสียเคมีวัตถุประเภทของเหลวไม่ทราบชนิดบรรจุภายในภาชนะปนเปื้อนเป็นถังแบบ200 ลิตรถังแบบ 1,000 ลิตรและให้ฟื้นฟูสภาพแวดล้อมด้วยตอนนั้นเคยมีคำพิพากษาไปแล้วด้วย
ค่ะ
รอบนี้ไม่รู้เกิดจากเหตุอะไรนะครับ
ค่ะก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะคะผ่านมากว่า 24 ชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับเหตุเพลิงไหม้ที่โกดังเก็บสารเคมีของบริษัทวินโพรเสสจำกัดที่บ้านค่ายจังหวัดระยองแม้ว่าไฟจะดับไปแล้วนะคะแต่ว่าผลหลังจากนี้มีผลกระทบอะไรอย่างไรบ้างเมื่อสักครู่นี้เรามีโอกาสได้เห็นภาพนะคะว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยไปปักหลักรายงานอยู่เนี่ยก็ยังคงมีควันค่อนข้างดำควันแบบนี้อันนี้เราเห็นจากภาพมุมสูงแต่ว่า
ครับ
ใกล้ๆกับผู้สื่อข่าวที่ไปเกาะติดบริเวณหน้าโรงงานเนี่ยมันยังคงมีควันดำกระจายอยู่เป็นวงกว้างเลยประชาชนที่ได้รับผลกระทบนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างและมีส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องจะออกมา action กับเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะคะไปติดตามรายงานสดจากคุณสานนท์เจริญพันธ์รายงานมาจากหน้าโรงงานค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
สถานการณ์เหตุเพลิงไหม้โรงงานกักเก็บกากสารเคมีที่จังหวัดระยองนะครับแม้ว่าจะผ่านมาเกินกว่า 24 ชั่วโมงแล้วครับและสามารถควบคุมสถานการณ์เพลิงได้เกินกว่า 95% แล้วแต่ว่าสิ่งที่ยังคงน่าเป็นห่วงในขณะนี้นะครับก็คือในเรื่องของกลุ่มควันครับที่มาจากเปลวเพลิงที่มีการดับลงมีการกระจายออกไปในบริเวณโดยรอบของ โรงงานครับทำให้อาจจะมีผลกระทบต่อชาวบ้านได้ครับ สถานการณ์ไฟไหม้โกดังเก็บกากของเสียอุตสาหกรรมและสารเคมีอันตรายในพื้นที่บริษัทวินโปรเซสจำกัดตำบลบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับตอนนี้สามารถควบคุมเพลิงได้แล้วกว่า 95% ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการใช้น้ำฉีดเพื่อควบคุมเพลิงอีก 5% ที่เหลือโดยสถานการณ์ล่าสุดยังคงมีจุดที่ยังมีไฟอยู่บ้างครับแต่จากการประเมินของเจ้าหน้าที่ก็อยู่ในระดับที่ยังไม่น่าเป็นห่วงครับ นายโกเมนผิวพุ่มหัวหน้ากลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดระยองก็เปิดเผยนะครับว่าสำหรับสารเคมีด้านในโรงงานที่เกิดไฟไหม้นั้นนะครับทางอุตสาหกรรมจังหวัดระบุว่าเดิมทีทางหน่วยงานได้ลงมาสำรวจพื้นที่จัดเก็บข้อมูลทั้ง 5 อาคารในโรงงานซึ่งมีสารเคมีแบ่งเป็นถังโลหะและถังพลาสติกที่ใช้ในการเก็บสารเคมีครับและของแข็งอลูมิเนียมดอสแต่การจะจำแนกสารเคมีอย่างชัดเจนนั้นทำได้ยากเพราะผู้ประกอบการได้เก็บสารผิดมาตรฐานของการนำสารเคมีมากำจัดครับโดยนำสารเคมีมาผสมกันคลุกเคล้ากันจนไม่รู้ว่ามีชนิดไหน ชัดเจนแล้วก็ไม่มีการแยกกองครับ ส่วนความเกี่ยวข้องกับโรงงานเก็บสารเคมี 4,000 ตันที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายโกเมนระบุนะครับว่าจากข้อมูลทราบว่าเป็นกลุ่มเจ้าของโรงงานเดียวกันขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบในรายละเอียดส่วนสาเหตุเพลิงไหม้ขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุต้องรอตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบเสียก่อน ทางผู้สื่อข่าวนะครับก็ได้สอบถามครับว่าโรงงานนี้ถูกตัดไฟแล้วจริงหรือไม่นายโกเมนก็ระบุครับว่าไฟฟ้าถูกตัดมา2 เดือนแล้วซึ่งโอกาสเกิดไฟฟ้าลัดวงจรเป็นไปได้หรือไม่นั้นต้องรอพนักงานสอบสวนส่วนต้องรอพนักงานสอบสวนก่อนครับส่วนสารเคมีที่เก็บไว้นั้นมีโอกาสจะปะทุความร้อนเองหรือไม่ก็ต้องให้นักวิชาการมาประเมินตรวจสอบครับ
ส่งให้ มันจะแบ่งเป็นทั้งถัง200 ลิตรที่เป็นโลหะแล้วก็ถังพลาสติก ถัง เก็บสารเคมีนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นของแข็งพวกอลูมิเนียมดอสแล้วก็ผงฝุ่นเหล็กที่อยู่ภายในอาคารนะครับก็จะมีปริมาณแล้วก็ชนิดแยกแยะไว้อย่างค่อนข้างที่จะละเอียดครับ
สารเคมีเราสามารถจำแนกได้ไหมครับว่าสารเคมีนี้มีสารเคมีอะไรบ้าง
อันนี้ขออนุญาตนำเรียนตรงๆเลยว่าผู้ประกอบการรายนี้ที่โดนสั่งให้หยุดประกอบกิจการโรงงานเนี่ย นำสารเคมีเนี่ยมาผสมกัน ไม่รู้ว่าเป็นชนิดไหนคือคลุกเคล้ากันทั้งหมดแต่ก็มีการคาดเดาว่าน่าจะมีสารแต่ละอย่างนะครับก็ อาจจะไม่ได้แยกแยะชัดเจนแต่ว่าจะมี list ให้นะครับคือมันไม่ได้แยกกองว่าอันนี้เป็น solvent 1ถัง น้ำมันเครื่องเก่า2ถังมันอาจจะ mix ปะปนกันไปครับแต่ก็พอมีรายละเอียดครับค่อนข้างที่จะ
ด้านนักวิชาการสิ่งแวดล้อมจากกรมควบคุมมลพิษนะครับก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพอากาศในช่วงเช้าวันนี้ครับพร้อมกับเปิดเผยนะครับว่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบคือบริเวณท้ายลมที่มีรัศมี 4-5 กิโลเมตรจากโรงงานครับจะยังคงได้กลิ่นสารเคมีอยู่แต่ถือว่าคุณภาพอากาศดีกว่าเมื่อวานนี้เนื่องจากว่าเปลวเพลิงได้ลดลงเหลือเพียงแต่กลุ่มควันครับซึ่งอากาศก็ถือว่าไม่เกินค่ามาตรฐานไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพประชาชนนะครับซึ่งประชาชนก็สามารถกลับเข้าที่พักได้แต่อาจจะยังได้กลิ่นสารเคมีบ้างไปจนกว่าควันจะหายไปทั้งหมด อย่างไรก็ตามนะครับทางกรมควบคุมมลพิษก็แนะนำให้ประชาชนอยู่ในพื้นที่เหนือลมและหากเกิดอาการผิดปกติต่อร่างกายรู้สึกอึดอัดแสบหูแสบตาให้รีบไปพบแพทย์ครับโดยจะมีจุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่ที่อบต.บางบุตรซึ่งกลุ่มผู้สูงอายุและเด็กอาจได้รับผลกระทบมากกว่ากลุ่มอื่นที่ร่างกายแข็งแรงครับ ส่วนเรื่องของสารเคมีที่อาจจะปนเปื้อนไปกับน้ำที่ใช้ดับเพลิงนั้นนะครับขณะนี้ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ลงไปเก็บตัวอย่างน้ำอยู่แต่จากการตรวจสอบก็พบว่าด้านหลังของโรงงานมีเขื่อนกั้นน้ำที่มีระบบบำบัดรองรับอยู่แล้วจึงคิดว่ายังไม่น่าเป็นห่วงครับ
สถานการณ์ล่าสุดณตอนนี้นะครับถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เราคิดว่า เพลิงที่จะสงบได้เนี่ยตีไป 90% แล้วครับเพราะว่าอย่างเมื่อวานที่ช่วงที่ ไหม้เยอะเนี่ยก็จะประมาณสักช่วงเที่ยงวันถึงประมาณช่วงบ่าย3 โมงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสัก 4 ทุ่มเนี่ย เราควบคุมเพลิงได้เพราะว่าเพลิงเนี่ยไม่ขยายตัวแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ประกาศภัยพิบัติเป็นอัคคีภัยนะครับโฟมเนี่ยฉีดไปตรงวัตถุดิบที่ว่าทางโรงงานบอกว่าเป็นแมกนีเซียมนะโฟมฉีดไปตรงนี้เพื่อให้หุ้มไว้ไม่ให้ลุกไหม้ต่อตัวโฟมทำตรงนู้นส่วนน้ำเนี่ยไปฉีดตรงที่เป็นลิควิดนะครับเพราะนั้นพอช่วง4 ทุ่มเนี่ยทุกอย่างก็เลย เหมือนกับว่าเราประเมินสถานการณ์แล้วไม่มีที่จะขยายต่อได้แล้วหลังจาก4 ทุ่มผมก็เลยมารับหน้าที่ต่อเราก็เลย ประสานงานทางท้องถิ่นที่เราสนิท ก็ช่วยกันสเปรย์น้ำต่อส
ครับคุณผู้ชมครับซึ่งสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้นะครับแม้ว่าไฟจะดับไปแล้วกว่า
เปรย์น้ำ
95% แต่ยังคงเหลืออีกประมาณ 5% ครับที่อาจจะประทุไฟจะปะทุขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ขึ้นมาได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับซึ่งอย่างด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับเมื่อตอนต้นของการรายงานสดคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามีควันสีดำพวยพุ่งขึ้นมาครับนั่นคือจุดที่มีการประทุของไฟขึ้นมาก่อนเรารายงานสดเมื่อสักครู่เนี่ยครับโดยทางเจ้าหน้าที่นะครับก็เร่งที่จะใช้ในการลดน้ำด้านหลังของผมครับเข้าไปฉีดเพื่อจะคุมสถานการณ์ไฟเอาไว้ได้ซึ่งใช้เวลาประมาณ10 นาทีครับก็สามารถคุมสถานการณ์ไฟเอาไว้ได้แล้วครับแต่ว่าบริเวณโดยรอบโรงงานนี้เองนะครับก็พบว่าทางเจ้าหน้าที่ครับก็ระบุว่ามันมีความร้อนอยู่ภายใต้โรงงานครับจึงทำให้ รอบๆโรงงานเนี่ยอาจจะเกิดการปะทุเกิดไฟขึ้นมาได้ทุกเมื่อครับส่วนในเรื่องของอากาศเองทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการประเมินกันครับโดยในเวลา 13 นาฬิกา ก็จะมีการประชุมกันระหว่าง รองนายก ของทางระยองครับกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะประเมินกันครับว่าจะสามารถให้กับชาวบ้านเนี่ยกลับเข้าไปในพื้นที่หรือกลับเข้าไปในบ้านของตัวเองได้หรือไม่ครับตอนนี้ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่โรงงานกักเก็บกาก สารเคมีที่จังหวัดระยองครับ
ค่ะขอบคุณคุณสานนท์นะคะก็
คุณครับคุณสานนท์นะครับ
ต้องระวังสุขภาพด้วยเพราะเมื่อสักครู่เราเห็นชัดเจนเลยว่าควันด้านหลังนี่คือดำเลยนะคะ